ธุรกิจป้าตอนแรกเลยป้ากับขายกับข้าวหน้าโรงงานนะคะขายถูกมากเลยชุดละสิบห้าบาทรายได้มันวันละเจ็ดร้อยนะสมัยนั้นก็เยอะนะ แต่น้องสะใภ้เนี่ยมาเอาคนละสองร้อยไงสองร้อยนี่ก็สี่ร้อยแล้วป้าเป็นเท่าแก่ค่าตัวแค่ร้อยห้าสิบสองคนก็สามร้อย แล้วก็เลยบ่นให้น้องชายฟังว่าอยากขายทั้งวันไม่อยากพักแบบนี้เลยเพราะเงินมันไม่ค่อยเข้ามันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจัดให้พี่เดี๋ยวผมพาจะไปดูไอเดียตรงนี้ที่ดอนเมืองขึ้นแท็กซี่ไปกับเขาเลยไปก็ มันมีกับข้าวสามอย่างเองบุฟเฟ่อะไรเนี่ยเราก็เลยฝังใจนะเราบอกว่าน้องใครดูนะพี่จะทำให้มันดังทั่วโลก สี่สิบนี่มันก็ไม่แพงนะคะป้าก็ดูท้องตลาดนะจะสามชามสี่ชามป้าก็ไม่เคยเคยคิดกับลูกค้าเลยฝันใจลูกแท็กซี่แล้วก็ messenger เนี่ยที่เนี่ยบริษัททุกอย่างเรารับทุกคนเลยค่ะก็มีสโลแกนอยู่ว่าลูกค้าอิ่มท้องแม่ค้าก็อิ่มใจก็ไม่ต้องพูดถึงอย่างเงี้ยสโลแกนตัวนี้มีในฝังใจป้าอยู่นะ
ถูกประหยัดแล้วก็อิ่มแล้วก็อร่อยครับ คนทำงานหนักๆอย่างผมหรือ messenger หรือคนทั่วไปเนี่ยต้องการอาหารที่มันอิ่มๆและกินได้เยอะๆแล้วก็ได้ทำงานไม่หิว
มาเป็นครั้งแรกครับ มาลองดูว่าว่าว่าโอเคไหม คิดว่าจะกลับมาครับผม คุ้มค่าครับกับค่าครองชีพสมัยนี้ก็ร้านนี้ถือว่าโอเคครับผม
ผัดเองป้าผัดเองป้าไม่ให้ใครยุ่งกลัวมันไม่ถูกปากลูกค้ายอมทำเองเลย ยืนตีคู่กับลูกน้องไงตั้งแต่ตีสองนะทนได้ยังไงอยู่ที่ใจเราด้วย อยู่ที่ว่าเออเราทำออกมาหมดทุกวันเลยมันก็มีกำลังใจตอนเนี้ยกับข้าวที่ทำสำเร็จนะคะมันมันทานไม่ได้แล้วเราก็แจกกทมไปแจกคนที่รู้จักทำบุญไปในตัวเราสิ ไม่ท้อค่ะแล้วใจเรารักด้วยนะอยากให้มีแบบนี้แทนป้ามั่ง ป้าให้ไอเดียไปเลยให้สูตรทุกอย่างแต่เขาทำไม่ได้เขาบอก บางคนก็พูดเจ็บนะไม่ทำให้โง่หรอกเหนื่อยจะตายเขาว่าอย่างนี้ ถ้าป้ายังอยู่นะป้าจะทำอย่างนี้ตลอดไปเลยแต่ว่าคนที่จะมาเอารับช่วงแทนคงไม่มีอีก ป้าจะทำตัวให้แข็งแรงให้ไม่มีอะไรเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าป้าไม่มีนะ บุฟเฟ่ก็คงจะไม่มีอีกต่อไปในกรุงเทพ